คุณรู้ไหมครับว่าโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือว่าทางสายไหมใหม่เนี่ยนะครับเป็นอภิมหาโครงการจากทางประเทศจีนที่เป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการที่จะเผยแพร่อำนาจจีนเนี่ยไปสู่ทั่วโลกเลยนะครับและนี่อาจจะเป็นอาวุธเด็ดในการที่จะท้าชิงอำนาจจากทางสหรัฐอเมริกาอีกด้วยนะครับและประเด็นคือไทยเนี่ยเราอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวคลิปเนี่ยเล่าให้ฟังครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมนะผมเป็นนักลงทุนแล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของประเทศจีนบ้างดีกว่านะครับเพราะว่ามีโครงการอภิมหาโปรเจกต์ที่น่าจะกระทบกระทั่งไปถึงหลายประเทศทั่วโลกเลยนั่นคือทางสายไหมใหม่หรือว่า One Belt One Road นะครับหลายคนเรียกว่า Belt Road Initiative ครับหากใครไม่เคยได้ยินเรื่องราวพวกนี้เนี่ยก็อยากให้ฟังเอาไว้นะครับเพราะว่าสิ่งนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงภูมิรัฐศาสตร์ของโลกไปนี้เลยรวมถึงไทยด้วยครับขอเริ่มต้นด้วยแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆหลายคนมีความเชื่อไหมครับว่าพวกเราเนี่ยหรือคนแต่ละคนเนี่ยมีการเกิดมาเพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับตามความชอบความถนัดหรือว่าสรีระของเราครับถ้าคำตอบคือใช่นะครับประเทศเนี่ยยิ่งกว่าพวกเราเยอะครับคนมนุษย์คนคนหนึ่งเนี่ยก็จะมีความถนัดความชอบที่แตกต่างกันใช่ไหมฮะแต่โดยรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ครับแต่หากมองในมุมของประเทศเนี่ยด้านภูมิศาสตร์เองก็ตามหรือว่ากลยุทธ์หรือจุดอ่อนจุดแข็งของประเทศแต่ละประเทศเนี่ยก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับเช่นบางประเทศเนี่ยเหมาะกับการผลิตพลังงานใช่ไหมครับมีแก๊สธรรมชาติค่อนข้างเยอะบางประเทศเนี่ยมีแร่ธาตุที่สำคัญนะครับเช่นพวกถ่านหินหรือว่าแร่ rare earth ครับบางประเทศนะครับมียุทธศาสตร์ที่เหมาะกับการทำสงครามนะครับและบางประเทศครับมียุทธศาสตร์เหมาะกับการทำท่าเรือนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยในระดับนานาชาติหรือระดับโลกเนี่ยนะครับเราก็ต้องดึงศักยภาพของประเทศของเราเนี่ยให้ได้มากที่สุดครับและก็ต้องเลือกกลยุทธ์ให้เหมาะกับประเทศของเราด้วยนะครับถ้าเราไม่สามารถหากลยุทธ์ที่เหมาะกับสรีระของประเทศเราแล้วเนี่ยนะครับยังไงการแข่งขันระดับโลกเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จะชนะเลยครับและซึ่งในคลิปจะพูดถึงนะครับกลยุทธ์ของทางจีนที่จะใช้ในการเผยแพร่อำนาจของทางจีนครับให้ไประดับโลกรวมถึงท้าชิงอำนาจจากทางพี่ใหญ่สหรัฐอเมริกาอีกด้วยครับก่อนอื่นเราขอพูดถึงทางสายไหมกันก่อนนะครับโครงการนี้เนี่ยไม่ใช่โครงการใหม่แต่อย่างใดนะไม่ใช่ใหม่แกะกล่องซิงๆนะฮะเป็นโครงการเก่าของจีนตั้งแต่โบราณแล้วครับต้องขอเล่าแบบนี้ก่อนนะครับคือในอดีตที่ผ่านมาสมัยโบราณเนี่ยนะผู้คนชอบนิยมนะครับในการอยู่ริมแม่น้ำครับกล่าวคือเกิดแล้วก็ตายตรงริมแม่น้ำตรงนั้นเลยนะครับเพราะว่าแม่น้ำเนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์ถูกไหมเป็นแหล่งอาหารมนุษย์เราเนี่ยก็เลยไม่ค่อยได้เดินทางออกไปไหนนะครับหรือกล่าวคือว่าก็ไม่ได้รู้เลยว่ามีใครอยู่ข้างนอกประเทศเราบ้างมีคนกลุ่มอื่นประเทศอื่นๆอะไรบ้างครับแต่ว่าประมาณสามร้อยปีก่อนคริสตกาลนะครับก็เกิดบุคคลผู้หนึ่งนั่นคือพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชนั่นเองที่มีความทะเยอทะยานในการรุกตีอาณาจักรอื่นๆไปทั่วโลกเลยครับและการเดินทางทางสงครามไปกว่าครึ่งโลกนั้นของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชนี่ครับก็ได้สร้างเส้นทางในการเชื่อมโยงกันระหว่างยุโรปแล้วก็เอเชียครับหรือพูดอีกนัยนึงก็คือแถบตะวันตกกับตะวันออกเนี่ยมาพบเจอกันในสมัยนั้นครับและสมัยนั้นเนี่ยราชวงศ์จีนเนี่ยก็ได้เล็งเห็นนะครับว่าจีนมีของดีมากมายครับอย่างเช่นตัวผ้าไหมครับซึ่งเป็นสิ่งที่หายากและทางฝั่งตะวันตกเนี่ยนะครับก็ทำไม่ได้ครับจีนเลยได้ริเริ่มนะครับทำเส้นทางที่จะขายตัวผ้าไหมตรงนี้ไปทั่วตะวันตกเลยครับซึ่งอันนี้ก็เป็นที่มาของคำว่าทางสายไหมนะครับหรือว่าเอาซิลค์ใช่ไหมฮะคือผ้าไหมเนี่ยไปขายตามเส้นทางนี้ครับซึ่งเส้นทางสายไหมอันนี้เนี่ยมีความยาวประมาณ หกพั พันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรเลยนะครับหรือราวๆ สี่พัน ไมล์ครับเริ่มตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นนะครับเมื่อประมาณสองร้อยปีก่อนคริสตกาลจนถึงคศสองร้อยยี่สิบครับนอกจากเส้นทางนี้จะนำความมั่งคั่งสู่ประเทศจีนแล้วนะครับก็ยังพาความเจริญเนี่ยไปยังถิ่นต่างจังหวัดถิ่นทุรกันดารตามแนวเส้นทางนี้อีกด้วยครับลองนึกภาพนะครับพอมีเส้นทางเส้นทางหนึ่งแล้วก็มี traffic ของคนเดินไปเดินมาเนี่ยหรือว่าเอาของมาขายเนี่ยก็มีจุดพักถูกไหมฮะมีชุมชนมีหมู่บ้านระหว่างทางนะครับบางครั้งก็ตั้งตัวเป็นเมืองเลยแล้วก็มีจุดพักการค้าคงค้าขายของนักเดินทางต่างๆนานาพวกนี้ครับนั้นเขตเศรษฐกิจก็เลยเกิดขึ้นตามแนวเส้นทางนี้ด้วยครับจุดหนึ่งที่สังเกตนะครับคือทางเส้นนี้เกิดมาจากแนวคิดของทางประเทศจีนถูกไหมครับแล้วก็ลากผ่านไปหลายๆประเทศมากๆเลยนะฮะแต่ก็ไม่มีใครที่จะไปทำลายเส้นทางนี้นะครับเพราะเขารู้ว่าเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่แบบนำประโยชน์สู่พวกเขามีผลประโยชน์ร่วมร่วมกันก็เลยมันเกิดเคสที่ win-win กันทุกฝ่ายเลยครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับจุดสิ้นสุดจุดเสื่อมถอยของเส้นทางสายไหมเนี่ยก็อยู่สมัยของคุณคนนี้เลยครับนั่นคือคริสโตเฟอร์โคลัมบัสในปีคศหนึ่งสี่เก้าสองครับเส้นทางสายไหมเนี่ยถูกลดบทบาทอย่างมากเลยนะครับเพราะว่านายคนนี้นะครับคุณคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเนี่ยก็ได้ทำการล่องเรือถูกไหมฮะไปค้นพบทวีปอเมริกาในปีหนึ่งสี่เก้าสองครับซึ่งนับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยทางชาติตะวันตกเนี่ยครับก็ทำการหันมาแสวงหาความมั่งคั่งของทวีปใหม่หรือว่าโลกใหม่นั่นเองครับซึ่งกลายเป็นเส้นทางการค้าใหม่นะครับแถวตัวแอตแลนติกตรงนี้นะครับที่เชื่อมระหว่างทางสหรัฐอเมริกานะครับยุโรปข้างบนแล้วก็ทางแอฟริกาข้างล่างตรงนี้อีกด้วยครับกล่าวคือเนี่ยเมื่อก่อนเขาเน้นค้าขายถูกไหมครับเออแต่ว่าค้าขายอาจจะได้ตังค์ช้าไปหน่อยนะฮะล่องเรือไปหาทวีปใหม่แล้วก็ไปบุกยึดอะไรแบบนี้นะครับทำเงินได้มากกว่านั้นแนวคิดของชาติตะวันตกยุคนั้นเนี่ยก็เลยเปลี่ยนเป็นแนวล่าอาณานิคมแทนครับซึ่งต่อจากนั้นก็เป็นการเติบโตของมหาอำนาจทางฝั่งตะวันตกนะครับเช่นพวกสเปนฮอลันดาอังกฤษฝรั่งเศสซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับทางที่จีนเนี่ยเริ่มที่ค่อยๆเสื่อมถอยลงเสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆครับถ้าดูกราฟนี้จะเห็นภาพว่าเมื่อก่อนเนี่ยจีนเองก็คงเป็นยักษ์ใหญ่เหมือนกันนะครับแต่จีนเนี่ยไม่ได้มีแนวทางในการขยายอำนาจล่าอาณานิคมเหมือนทางฝั่งตะวันตกนั้นครับและสุดท้ายเนี่ยอำนาจจากทางตะวันตกเนี่ยก็มาคุกคามจีนนะครับเช่นสงครามฝิ่นแล้วก็นำไปถึงการสิ้นราชวงศ์ของจีนด้วยครับแม้เรื่องราวของทางสายไหมเนี่ยจะหายไปนานเลยนะครับแต่พอมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยนะฮะทางประชาคมโลกเนี่ยก็ยินเรื่องราวของทางสายไหมขึ้นอีกรอบหนึ่งในสมัยของคุณสีจิ้นผิงครับซึ่งตอนนั้นเป็นเดือนกันยายนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับตอนที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยนะฮะได้ไปเยือนประเทศคาซัคสถานนะครับแล้วก็ได้แถลงการกันเปิดตัวครั้งแรกของโครงการ One Belt One Road อีกด้วยครับคือเส้นทางนี้ประกอบไปด้วยเส้นทางรถไฟเชื่อมจีนยุโรปแล้วก็เอเชียกลางนะครับและต่อมาในเดือนตุลาคมของปีเดียวกันเนี่ยทางคุณสีจิ้นผิงเนี่ยนะครับก็ได้ประกาศเส้นทางสายไหมทางทะเลอีกด้วยนะครับซึ่งทางน้ำตรงนี้เนี่ยก็จะเชื่อมตรงท่าเรือของประเทศจีนนะครับมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะแล้วก็เอเชียใต้ตะวันออกกลางแล้วก็ทางยุโรปอีกด้วยครับซึ่งตามรายงานของทางสื่อจีนนะครับบอกว่าจะมี เจ็ดสิบเอ็ด ประเทศเนี่ยที่มีความเกี่ยวเนื่องกับโครงการนี้ด้วยนะครับมีการสร้างเรื่องของรถไฟท่าเรือสะพานเรื่องของท่อนำก๊าซท่อนำพลังงานรวมถึงสนามบินด้วยนะครับซึ่งกลุ่มประเทศที่มีความเกี่ยวเนื่องกับโครงการนี้นะครับก็กินไปกว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกเลยครับหรือคิดเป็นตัว จี ดี พี กว่า สามามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลกเชียวนะครับต่อไปเรามาดูต่อว่าทำไมจีนถึงเลือกใช้กลยุทธ์นี้เป็นกลยุทธ์หลักของประเทศนะฮะเป็นเหมือนวิสัยทัศน์เป็นเหมือน vision ขนาดใหญ่ของประเทศเลยครับอย่างแรกนะครับถ้าดูภูมิศาสตร์ของประเทศจีนนี่นะครับก็เรียกว่ามีทางออกทางทะเลแค่ทางเดียวนะฮะซึ่งหากดูในอดีตเนี่ยมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่จะมีทางออกทางทะเลที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็จะได้เปรียบทั้งเรื่องของการเดินสมรภูมิรบการทำสงครามอะไรถ้ามีทางออกทางทะเลที่ดีเนี่ยมันทำได้ง่ายกว่านั่นเองครับซึ่งต้องบอกว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่อนข้างเหมาะมากๆเลยนะครับเพราะมีทางออกทางทะเลเนี่ยถึงสองเส้นทางด้วยกันครับแต่หันมาดูในฝั่งของยุโรปจีนแล้วก็แถบฝั่งนี้เนี่ยจะเห็นภาพว่ามีข้อดีเหมือนกันนะครับนั่นคือพื้นที่ที่ดินเนี่ยมันติดกันครับทั้งจีนเองเอเชียเองอินเดียรัสเซียยุโรปหรือแม้กระทั่งทางแอฟริกาครับการมีพื้นที่ดินติดกันเนี่ยก็มีข้อได้เปรียบนะครับนั่นคือเรื่องของการทำการค้าขายการเชื่อมโยงกันซึ่งจีนเนี่ยเลือกใช้กลยุทธ์นี้ในการทำให้เกิดความสามารถการแข่งขันของประเทศจีนเองครับซึ่งหากไปดูเรื่องตัวของเทคโนโลยีในประเทศจีนแล้วเนี่ยเรื่องของการขุดเจาะหัวจรวดอะไรพวกนี้ครับรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ยจีนเองก็เป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีพวกนี้ระดับสูงด้วยนะครับนอกจากเทคโนโลยีในการผลิตแล้วเนี่ยมีการตั้งเรื่องของการเงินด้วยนะครับนั่นคือแบงก์ เอ ไอ ไอ บี นั่นเองหรือย่อมาจาก Asian Infrastructure Investment Bank นะครับที่แปลว่าธนาคารเพื่อการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของเอเชียนั่นเองครับซึ่งการปล่อยกู้เงินเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานของทางจีนเนี่ยก็กระจายไปหลายที่ทั่วโลกเลยนะครับทั้งแอฟริกาเองก็ตามปากีสถานศรีลังการวมถึงใกล้บ้านเราเนี่ยก็เป็นประเทศลาวด้วยครับสิ่งน่าสนใจก็คือว่าประเทศกลุ่มเหล่านี้บางประเทศเนี่ยก็ไม่ได้มีศักยภาพนะครับในการที่จะชำระหนี้ของจีนได้เนี่ยนะครับก็เลยได้ทีเลยก็คือถ้าชำระไม่ได้เนี่ยนะครับก็ทำการยึดโครงสร้างพื้นฐานนี้กลับมาเป็นของจีนนั่นเองครับทำให้หลายฝ่ายเนี่ยต่างแสดงความกังวลใจนะครับว่ากลยุทธ์ในการปล่อยกู้ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนการกลืนชาติของจีนหรือเปล่าครับการแบบบุกยุกไปยึดพื้นที่ของจีนหรือเปล่าครับถึงแม้ว่าจีนจะปล่อยกู้ให้ดอกเบี้ยไม่แพงก็จริงนะครับแถมกู้ยาวถึงเก้าสิบเก้าปีด้วยอย่างเงี้ยแต่ว่าวิกฤตเศรษฐกิจมันก็เกิดขึ้นได้เรื่อยๆพอกู้เงินเกินตัวแล้วเนี่ยนะครับมันอาจจะจบไม่สวยซึ่งหลายประเทศเองก็จบแบบนั้นเช่นเดียวกันนะครับแต่ความจริงมันก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการใหญ่ระดับเรียกว่าระดับโลกเลยก็ได้นะครับหรือบางประเทศเนี่ยนะครับที่ไม่ได้จอยโครงการนี้อาจจะสูญเสียโอกาสทางธุรกิจมากมายมหาศาลครับอีกทั้งอาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับหรือผลประโยชน์อะไรต่างๆนานาทำให้ทางหลายประเทศเนี่ยก็เลือกที่จะกู้เงินของประเทศจีนแล้วก็ร่วมกันสร้างโครงสร้างอันนี้ในประเทศของตัวเองครับปัจจุบันเนี่ยก็มีหลายประเทศที่แบบล้มละลายไปนะครับเช่นทางศรีลังกาเองนะฮะหรือว่าทางลาวเนี่ยที่ยังไม่ได้ล้มละลายแต่ว่าก็ประสบปัญหากับเรื่องของเงินฝืดเงินขืดเคืองเรื่องปัญหาวิกฤตหนี้เลยครับอีกทั้งยังมีเรื่องของบังกลาเทศนะครับแล้วก็ทางมาเลเซียเนี่ยก็ประสบปัญหาคล้ายๆกันอีกด้วยครับซึ่งประเด็นหนึ่งที่น่ากังวลเกี่ยวกับประเทศลาวนะครับนั่นคือมีการลงทุนเส้นทางรถไฟจีนลาวนี่นะครับกว่า หกพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับซึ่งขนาดนี้คือใหญ่มากนะครับที่เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของลาวเลยครับซึ่งตัวเลขเยอะอะไรแบบนี้ทำให้ทางลาวเนี่ยครับก็มีความกังวลใจว่าเฮ้ยอาจจะใช้เงินกู้ของจีนเนี่ยคืนไม่ได้นะครับทางการจีนก็เลยต้องการที่จะเป็นเจ้าของ รอบข้างเส้นทางรถไฟเนี่ยนะครับเหมือนได้พื้นที่เส้นทางรอบรถไฟไปเลยถูกไหมครับแล้วก็มีการอพยพคนจีนเข้ามาเนี่ยกว่า ห้าแสน คนนะครับซึ่งคนลาวนี่ประมาณแค่หกล้านกว่าคนเองการอพยพมา ห้าแสน คนเนี่ย ก็เกือบจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดแล้วนะครับซึ่งเยอะมากๆสำหรับตัวเลขนี้ครับหากถามว่าทำไมคนจีนเนี่ยต้องมาอพยพสู่ลาวด้วยล่ะครับทำไมไม่อยู่จีนไปถูกไหมฮะแล้วก็อยากจะเป็นเจ้าของพื้นที่แค่บริเวณรอบรถไฟเนี่ยฝั่งลาวรู้สึกว่าเฮ้ยก็แค่เป็นพื้นที่รอบรถไฟจะเป็นเดือดร้อนอะไรเพราะว่าที่อื่นก็ยังมีบ้านเรือนกันอยู่ปกติถูกไหมครับแต่ประเด็นนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับคือเส้นทางของจีนที่กระจายไปทั่วหลายภูมิภาคเนี่ยครับก็คือหนึ่งคือเอาไว้ค้าขายถูกไหมฮะค้าขายก็ใช่ครับสองคือในการเอาเรื่องของวัสดุวัตถุดิบเข้ามาครับบางประเทศที่เป็นประเทศที่แบบมีกำลังซื้อเช่นยุโรปเนี่ยจีนก็ต้องเอาของจีนไปขายอย่างแน่นอนนะครับแต่ประเทศที่เป็นแหล่งวัสดุแหล่งวัตถุดิบจีนก็ทำการตักตวงเอาวัสดุวัตถุดิบของหลังต่างชาตินี่ครับก็เข้าสู่จีนเพื่อไปผลิตด้วยครับก็เรียกว่าทั้งต้นน้ำแล้วก็ปลายน้ำก็อยู่ในโครงสร้าง network ของทางเดินทางของจีนทั้งหมดเลยครับซึ่งลาวเนี่ยก็เป็นแหล่งทรัพยากรที่ค่อนข้างสำคัญนะครับแล้วถ้าบริเวณ station เองก็ตามหรือว่าบริเวณรถไฟเองก็ตามเนี่ยเป็นของจีนหมดเนี่ยอาจจะเกิดเมืองเล็กๆของจีนในตัว station นั้นหรือใน hub นั้นๆครับหรือพูดเห็นภาพให้ชัดๆว่าไอ้ตรง hub ตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนเมืองของจีนเล็กๆในประเทศลาวก็เป็นไปได้ครับซึ่งในฝั่งของไทยเองเนี่ยครับก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมากมายเรื่องของการร่วมมือกันสร้างรถไฟนะตอนหลังๆเนี่ยก็เงียบไปแล้วนะเพราะว่าไทยเนี่ยก็ล่าช้านะครับซึ่งอันนี้ไม่บอกว่าดีหรือไม่ดีนะครับเพราะว่าอาจจะมีความกังวลเรื่องของเงื่อนไขจากทางจีนด้วยว่าปล่อยกู้แล้วจะยังไงมีการยึดคืนไหมหรือว่าเงื่อนไขดีลกันไม่ลงตัวนี่แหละครับทางรถไฟเนี่ยก็จะไปฝั่งของทางลาวไปก่อนนะครับซึ่งถามว่าไทยเนี่ยมีกลยุทธ์อะไรไหมเนี่ยก็คือเรามี อี เอ ซี นั่นเองนะที่เป็นเหมือนแหล่งที่ดึงดูดเม็ดเงินจากทางต่างชาตินะครับทางรัฐบาลไทยเนี่ยก็ต้องการให้แบบว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงจากจีนเนี่ยลงมาแถว อี อี ซี ด้วยครับเพราะต้องอย่าลืมว่าตอนนั้นเป็นแหล่งผลิตแหล่งอุตสาหกรรมสำคัญของประเทศนะถ้าแบบมาเชื่อมได้ปุ๊บเนี่ยการขนส่งสินค้าขึ้นไปทางจีนเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งทางของจีนเนี่ยลงมาข้างล่างเนี่ยเพื่อเป็นตัวท่าเรือเนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับอีกทั้งเนี่ยเรามีระยองนะที่เป็นแบบแหล่งปิโตรเคมีชื่อดังนะครับอาจจะเป็นทางออกทางทะเลอันนึงของทางจีนก็ด้วยก็ได้หรือว่านำเข้าพลังงานผ่านทางนี้ก็เป็นไปได้สูงครับดังนั้นเป้าหมายของไทยเนี่ยอาจจะมีหลายมุมด้วยกันนะครับหนึ่งเลยคือเป็นประตูสู่จีนตะวันตกให้ได้ครับเพราะโดยจีนเองแล้วเนี่ยครับมีพื้นที่ออกทะเลเนี่ยค่อนข้างยากนะครับถ้าเป็นพื้นที่ออกทะเลของจีนได้อันนี้ก็ถือว่า success เลยครับซึ่งปัจจุบันนะครับทางการจีนได้มีการเชื่อมโยงทางรถไฟไปโผล่ที่เมียนมานะครับหรือว่าใช้เมียนมาเนี่ยเป็นทางออกทางทะเลอีกอันนึงก็ได้ครับและถ้าหากดูเรื่องของความสัมพันธ์ด้านธุรกิจระหว่างนักธุรกิจไทยกับนักธุรกิจจีนเนี่ยครับอย่างเช่นตัว เอ็ม จี ก็เป็นรถสัญชาติจีนเนี่ยก็มาเปิดที่ไทยด้วยครับรวมถึง e-commerce เช่น เจ ดี เนี่ยก็มาปะกับตัว Central ด้วยครับ Lazada นะครับแพลตฟอร์มชื่อดังของไทยเนี่ยที่เป็นเจ้าของโดย Alibaba ก็ใช่ครับซึ่งก่อนหน้านี้เราเห็นแจ็คหม่าเนี่ยบินมาทางไทยมาคุยกับทางท่านสมคิดด้วยนะครับและถ้าหากดูภูมิศาสตร์ของประเทศไทยจะเห็นภาพว่าไทยเนี่ยอยู่จุดกึ่งกลางตรงนี้เลยครับใน ซี แอล เอ็ม วี เลยฮะและถ้าจะลงไปทางมาเลเซียเนี่ยก็ต้องผ่านไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับและถ้าเราวางยุทธศาสตร์ดีๆนะครับวางโครงสร้างพื้นฐานด้านเรื่องของรถไฟให้ดีๆเนี่ยเราจะเป็นจุดกึ่งกลางนะของภูมิภาคนี้เลยก็ได้ครับทั้งหมดก็มีประมาณเท่านี้ไงขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบด้วยนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับกดเยอะๆให้ถึงแสน sub ไปเลยนะครับขอบคุณทุกคนนะมาสรุปคลิปคลิปนี้กันก่อนคุณได้รับความรู้อะไรบ้างครับในคลิปนี้พูดถึงยุทธศาสตร์ของทางสายไหมใหม่ของจีนนะครับหรือว่า One Belt One Road หรือ Belt Road Initiative นั่นเองครับซึ่งแต่ละประเทศมีภูมิศาสตร์หรือบุคลิกของแต่ละประเทศเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับบางประเทศเนี่ย ขุดน้ำมันดีบางประเทศเนี่ยออกทางเลดีบางประเทศทำท่าเรือดีบางประเทศเนี่ยมีแร่ที่มีค่าดังนั้นควรสร้างกลยุทธ์ที่เหมาะกับประเทศตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าศิลาพวกนี้มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับจีนจึงใช้กลยุทธ์ที่ชื่อว่า One Belt One Road นะครับหรือว่าหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือว่าโครงสร้างทางสายไหมใหม่ครับซึ่งเป็นยุทธศาสตร์สำคัญที่จะเผยแพร่อำนาจจีนไปยังเวทีโลกนะครับแล้วก็อาจจะเป็นการต่อกรคู่แข่งสำคัญเช่นอเมริกาด้วยครับถ้าดูภูมิภาคในจีนเนี่ยก็มีทางออกทางทะเลที่ค่อนข้างน้อยนะครับบวกกับว่าภูมิศาสตร์ต่างๆนานาเรื่องของสงครามเนี่ยไม่ค่อยดีเท่ากับอเมริกาครับแต่ข้อดีคือจีนมีแผ่นดินติดกับหลายทวีปทั่วโลกเช่นเอเชียเช่นรัสเซียเช่นอินเดียแอฟริกายุโรปนะครับทำให้การค้าขายตรงนี้โซนนี้เกิดขึ้นได้ด้วยดีด้วยครับหรือพูดอีกนัยหนึ่งคือประเทศจีนเนี่ยเหมาะกับประเทศที่ค้าขายมากๆเลยครับซึ่งโครงสร้างทางสายไหมเนี่ยครับเป็นโครงสร้างเก่าแก่โบราณพอสมควรเลยนะครับที่จีนใช้เส้นทางในการค้าขายนะครับเสื้อผ้าผ้าไหมของตัวเองเนี่ยไปทางชาติยุโรปด้วยครับเส้นทางนี้ก็ทำให้เกิดเศรษฐกิจที่เติบโตขึ้นมาจากทางจีนแล้วก็บริเวณโดยรอบที่แบบเส้นทางนี้มันลากผ่านไปนะครับเกิดการค้าขายเกิดเขตเศรษฐกิจรอบๆเส้นทางนี้เลยครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยเส้นทางสายไหมนี้เนี่ยก็ค่อยๆลดความนิยมลงไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่โลกเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบในการเดินเรือมากกว่าไปหาทวีปใหม่มากกว่าครับแหล่งเศรษฐกิจก็ย้ายไปทางแอตแลนติกนะครับที่เป็นจุดระหว่างทวีปอเมริกาทวีปแอฟริกาแล้วก็ยุโรปด้วยครับแต่สมัยของคุณสีจิ้นผิงเนี่ยนะครับก็ได้ประกาศเรื่องของเส้นทางทางสายไหมใหม่เป็นครั้งแรกนะครับในปี สองห้าห้าหก ครับซึ่งนี่คือยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศจีนต่อจากนี้เลยนะครับก็มีความร่วมมือกันระหว่างประเทศถึง เจ็ดสิบ ประเทศครับครอบคลุมประชากรกว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ทั่วโลกนะฮะแล้วก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ด้วยครับซึ่งจีนเนี่ยมีเทคโนโลยีในการผลิตนะครับอันดับต้นๆของโลกเลยแล้วก็มีเรื่องของแบงก์ในการปล่อยกู้เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานในเอเชียด้วยชื่อว่า เอ ไอ ไอ บี ครับแต่การปล่อยกู้สร้างโครงสร้างพื้นฐานอะไรแบบนี้นี่นะครับหลายคนก็ค่อนข้างกังวลว่าเฮ้ยเป็นการยึดประเทศหรือเปล่ามาเป็นกับดักหนี้ประเทศที่แบบอ่อนแอหรือเปล่าเช่นปากีสถานศรีลังกาบังกลาเทศแล้วก็ทางลาวอีกด้วยนะครับและหลายประเทศเนี่ยก็เรียกว่าล้มละลายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูในฝั่งของลาวบ้างดีกว่าครับลาวเองก็เป็นที่ที่น่าสนใจนะครับนั่นคือมีหนี้จีนกว่าประมาณ หกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐครับซึ่งกินมัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ลาวเลยนะครับต่อมาในประเทศลาวเนี่ยดูเหมือนจะแบบผ่อนหนี้ชำระหนี้ไม่ไหวพวกนี้ครับจีนก็เลยจะทำการยึดพื้นที่สองข้างทางรถไฟครับแล้วก็มีการอพยพคนจีนเข้ามาในลาวค่อนข้างเยอะกว่า ห้าแสน คนนะครับจากคนลาวทั้งหมดประมาณหกล้านกว่าคนครับซึ่งเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆเลยนะครับซึ่งไทยเราอยู่ตรงไหนนะครับไทยเราเนี่ยมียุทธศาสตร์นั่นคือเรื่องของ อี ซี นะครับเรื่องของโซนอุตสาหกรรมทางภาคตะวันออกนะครับที่มีเรื่องของปิโตรเคมีพลังงานทางธรรมชาติอยู่ข้างล่างตรงนี้อีกด้วยนะครับซึ่งไทยเราคาดหวังว่าจะเป็นทางออกทางทะเลหนึ่งของทางจีนในฝั่งของเอเชียตะวันตกครับเพราะว่าจีนเนี่ยมีทางออกทางทะเลค่อนข้างน้อยนะครับและนี่อาจจะเป็นทางออกทางทะเลหนึ่งนะครับในการขนส่งสินค้าเข้าไปทางจีนหรือว่าออกจากทางจีนจากฝั่งนี้ก็ได้ครับซึ่งหากดูภูมิภาคของประเทศไทยจะเห็นว่ามันอยู่ตรงกลางระหว่าง ซี แอล เอ็ม วี เลยนะและต้องจะไปมาเลเซียเนี่ยก็ต้องผ่านไทยด้วยยุทธศาสตร์เนี่ยค่อนข้างสำคัญถ้ามีโครงสร้างพื้นฐานด้านรถไฟเนี่ยแล้วที่แบบว่าเงื่อนไขดีๆด้วยนะครับไม่ใช่แบบโดนเอาเปรียบนะก็ค่อนข้างเหมาะกับประเทศไทยเลยครับสำหรับคลิปก็มีประมาณเท่านี้ไงขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะครับถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live นะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ